นี่ อือหือ น่ารักมาก กระทัดรัดนะคะ พกพาง่าย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เจนจะพาทุกคนนะคะ ไปดูรถเข้าใหม่ที่อยู่อีกสาขาหนึ่งนะคะ ตามกันไปเลยค่ะว่าที่อีกสาขาหนึ่งเป็นรถอะไรเข้าใหม่ไปกันเลย และตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปอีกสาขาหนึ่งนะคะทุกคน ใครที่กำลังแบบมองหารถพร้อมใช้งานนะคะ ก็สามารถนะคะ สอบถามเราก่อนก็ได้นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่บอกเบอร์นะคะ วันนี้เราจะนำเส้นทางที่จะไปอีกสาขาให้ทุกคนได้ดู
พูดพูดเลยพูดเลยไม่ได้ใส่เสียงเลยหรอกใครอยากขึ้นรถบรรทุกแล้วขับรถได้เป็นเรามีโรงเรียนสอนอยู่ใกล้ๆนะเว้ยโอเค
ตอนนี้นะคะ ทีมโฆษณาของเรานะคะกำลังจะไปอีกสาขาหนึ่งเพราะเมื่อกี้ทีมเซลล์นะคะ โทรมาแจ้งว่ามีรถเข้าใหม่นะคะ ให้รีบไปถ่ายรูปค่ะ เพื่อที่จะได้ลงขายนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ต้องไปติดตามกันว่า รถเข้าใหม่ที่ทีมเซลล์เนี่ยโทรมาให้รีบไปถ่ายเนี่ยค่ะ จะสวยขนาดไหนนะคะ ไปติดตามกันเลย โอ้ยสายดำนะคะ ไม่ควรพลาดเลยหูสวยมาก
ดูใกล้ๆ
อือหือน่ารักมาก กระทัดรัดนะคะ พกพาง่าย เล็กๆ นี่นี่คือรถภายในลานของเรานะคะ มาจับมาจองกันได้เลยนะ พร้อมมากพร้อมมากแล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนี่คือสภาพรถที่เราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ
ข้อมูลรถยังไม่มีเลย
ใช่ค่ะ ข้อมูลรถเรายังไม่มีนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ยังไม่มีข้อมูลแน่นอน มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
โอเค แค่ดูภายนอกก่อน ชุดแต่งเต็มมาก
คลิปหน้าเจนจะมารีวิวคันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
มี
แต่วันนี้เอาแบบเซิร์ฟๆไปก่อน เอาเอาหน้าตาน่ารักตะมุตะมิไปดูก่อนนะคะ
ไปดูรีวิวแป๊บ
Katamu pacarmu cuma satu, cuma aku yang ada di hatimu. Ternyata aku telah tertipu, kau punya yang lain selain aku. Gregetanku sungguh padamu, ingin cepat balas sakit hatimu.